สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาชิมไอศครีมเจลาโต้ที่อร่อยที่สุดนะคะ ที่เมืองชิบะ แต่ว่าตอนนี้มาเปิดที่ไทยเราแล้วค่ะ
เรามาถึงร้านลินนะคะ เอ่อ รินทาโร่ ซึ่งเป็นร้านของคนญี่ปุ่นนะคะ ที่มีสาขาอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็มาเปิดที่ไทยก็จะมีสาขาที่ซอยอารีย์แปด แล้วก็พระโขนงนะคะ คราวนี้เราจะลองมากิน ร้านก็อยู่ใกล้ๆ เอ่อ ตรงข้ามกับร้านนิตยาไก่ย่างนะคะ แล้วก็แบบเมนูทั้งหลายเขาก็จะมีหลายเมนูมากๆ รสชาติก็จะมีหลายรสชาติ รสชาติเด่นๆของร้านก็จะเป็นอันนี้ที่กำลังตักอยู่ อันนี้ขายดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นกระมองแบร์ชีสนะคะ
เขาบอกว่ารสชาติจะออกเค็มๆนิดๆ แล้วก็มีตัวมันหวานนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ซากุระนี่ก็คือเป็นหน้าเทศกาลของเขา ก็จะเป็นเนื้อไอติมก็จะเป็นเจลาโต้ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ผสมน้ำตาล
สั่งกลับบ้านก็จะมี สาม ไซส์ด้วยกันนะคะ S M L แล้วก็มีใส่โคนนะคะ อันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ไอติมมาแล้วค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ร้านเขาจะมีรสชาติหลายอันมากเลยค่ะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เราก็จะซื้อเป็นคอร์สกลับไปบ้านด้วย เดี๋ยวลองให้ชมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ผสมกับมันหวาน อืม ใช้ได้ค่ะ ร้านเขาจะเปิด สิบเอ็ดโมง แต่ไม่มี Delivery ของร้านที่นี่นะคะ
อ่าผมชื่อชินทาโร่ครับยินดีได้รู้จักครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่แบบไอติมแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะเห็นบอก
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อือฮึ รสชาติอะไรขายดีที่สุดคะ
ขายดีที่สุดอ่าคามัมเบร์ชีสนะครับคามัมเบร์ชีสของเราคืออ่า
อืม
signature menu นะครับขายดีอันดับสองโฮจิจะอ่าอันนี้ก็มังหวานใช่ไหมครับ
คาราเมล ใช่ เป็นเป็นเป็นมันหวานค่ะ
มังหวาน มังหวานญี่ปุ่นอันนี้ขายดีอันดับห้า
ตัว มันหวานนะคะ
อ๋อ
ที่ซื้อกลับบ้านเป็นชาเขียว เขาแนะนำอะค่ะ
เออบุคคลวาซัมบอนใช่ไหมครับอ่า
วาซาอา ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เอากลับบ้านสอง
ครับ
สอง สองกระปุก
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ จริงๆแล้วร้านนี้เปิดที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
ถูกต้องครับตั้งแต่แรกคือเปิดจังหวัดชิบะ
ชิบะ
ชิบะคือข้างๆโตเกียวนะฮะ
อืม
คืออันนี้ขายที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็มาอ่าตอนนี้นะครับญี่ปุ่นชั่วคราวปิด
ญี่ปุ่นก่อน แล้วตัวเรามาอยู่ที่ไหน ปิด
ปิดร้านอยู่ฮะเพราะว่าสถานการณ์
อ๋อ
อ่าโควิดยังไม่หายก็เลยประเทศไทยมีสองสาขาก่อน
โควิด มีสองสาขาก็คือที่นี่กับ
ครับ กับ
พระโขนง
พระโขนงถูกต้อง
อ๋อค่ะ ขายไอติมที่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วคะ
ขายที่ญี่ปุ่นนะครับอ๋อประมาณหกเจ็ดปีนะครับ
อืม
แล้วประเทศไทยสามปีครับ
ประเทศไทยสามปี โอเคค่ะ
อ่า
ดีใจจังเลยที่ได้ได้กินไอติม
อ่าขอบคุณครับ
อร่อยอร่อยโดยไม่ต้องไปที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับถูกต้องครับมาที่นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญชวนได้นะคะ ตามมาทานได้ที่นี่
ครับ
โอเคค่ะ
ขอขอบคุณคุณนากาจิมะ เจ้าของร้านรินทาโร่ที่ให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ